อ้าว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พ้อกับพ่อใหญ่ป่วงอยู่นาครับ พามากินปลาหนองครับนี่ ว่าสิเฮ็ดเมนูปิ้งเนาะ บุญป้อมเนาะ
ย่างเลย
ย่างได้เนาะ
โอเค ย่าง
กับพ่อใหญ่ป่วง รายการกินไปเรื่อยแชนแนลเนาะครับเนาะ สองช่องทางคือเก่าแล้วครับ กับเพจพ่อใหญ่ป่วง ป่วงพอกะเทินนะครับเนาะ สองช่องทาง เดี๋ยวพ่อใหญ่ป่วงสิให้บุญป้อมดังไฟไว้แล้วพุ่นครับ บึ้มๆ อยู่ เดี๋ยวจะให้เพิ่นย่างถ่า พ่อใหญ่ป่วงก็สิได้ลงสาครับ ครับ คำไผ่อยู่ในหนองสาพุ่นครับ ผู้หนึ่งกำลังงมถ่าอยู่ ไปงมซอยเพิ่นก่อน เอาบุญป้อมย่างถ่าพ่อใหญ่เด้อ เดี๋ยวพ่อใหญ่ลงไปตึกปลาก่อน เอา นี่ตัวงมน้ำ
มันมาเที่ยววังเก่าดีๆ แล้วมันตันหมด นั่งอยู่
เนี่ยกันเลย ทำกันคือเนี่ย แหนบ่ลง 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 นี่เด้ครับ ไปยังอยู่
ตอนเดือน
บ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้อง ไม่ใช่ว่า พอได้ป่น พอได้ป่น
นี่
นี่
มันก็บ่ใหญ่คือกันดอกพี่น้อง
เนี่ย
นั่น นั่น
นางเอ๋ย ปลาข่อใหญ่มาฮอดแล้ว ปลาข่อใหญ่มาฮอดแล้ว
ทางขวา
ทางขวา เดี๋ยว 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 จะฟ้าว
ปล่อยบ่
ปล่อย
โอ้ย ปลาดุกตัวนี้เลย
บ่ใหญ่ปานใดดอก
ออกไปทางนู้น
กำลังงามพี่น้อง กำลังงาม เอาเด้อคุณป้า
ข้างกับไตพ่อใหญ่ป่วงเริ่มสั่นแล้ว
เออ นี่ก็มีเด้ คำไผ่
ต้มนี่ละ
นั่น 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 ขึ้นมา ผมนี่ละ
ไอ้ป่วงครับ
ไง เป็นไง
อย่ามันหลุดนี่
โอ้ย โอ้ย เก็บไว้อยู่ คุณพ่อ นี่ใหญ่กว่านี้เด้ คำไผ่ ใหญ่กว่านี้อยู่ ดิ้นดิ้นดิ้น โอ้ย ปวดหัวเสียว
นางเอ๋ย ปลาข่อใหญ่มาฮอดแล้ว ปลา ข่อใหญ่มาฮอดแล้ว อย่าวางถิ่มแม่นห่อเกลือ อย่าวางถิ่มดอกห่อเกลือ
มา มาพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ย ฝีมือบุญป้อม ตัวบักนี้ครับ มา บุญป้อม จัดการ มาแกะเปียกมันออก โอ้ย พี่น้อง โอ้ย คักแล้วเนาะ บาดนี้เนาะ กินอยู่ข้างหนองพี่น้อง มันจะแซ่บ เพิ่นว่าต้องออกจากหนองบ่แซ่บ เอา ขออนุญาตเด้อครับเด้อ พ่อใหญ่ป่วงนั่งบ่สุภาพปานใด มันเปียกครับ อ่ะ คีบบ่บุญป้อม
นี่แล้ว
อ่ะ มันฮ้อนเนาะ จ้ำแจ่ว ตัวยังจะบาด เอาบุญป้อม ขอห้องๆ นะครับดู คือแจ่วมันจะบาดกันนะ ฮ้อนท้องเนาะ มีแฮงท้องยาวพี่น้อง ใบขะลมก็ไปบ่ะ สุดยอดบุญป้อม เอ้า อ่ะ กราบสวัสดีปีใหม่แม่นบ่พี่น้องเด้อ ครับ ปีต่อไปปี 64 แม่นบ่บุญป้อม
แม่น
ไป
2021
ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับ ปีใหม่ ปีเก่าผ่านไปแล้ว ปีใหม่เริ่มต้นใหม่เนาะครับเนาะ สิ่งไหนที่มันบ่ดี สิ่งไหนที่มันบ่งาม ปีใหม่เริ่มต้นใหม่ครับ ปี 63 นี่ พ่อใหญ่ป่วงกะกับบุญป้อมกะขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเนาะ ครับ อย่าลืมติดตามช่องพ่อใหญ่ป่วงนะครับเด้อ ปี 63 64 นี้ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับ
ครับ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ หรือติดตามด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
นั่งกินข้าวนำจนลืมจ้ำแจ่วข่า